ครับผม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.มงคล พัชรวงศ์สิรินะครับเป็นคณบดีคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมครับดีใจเป็นอันดับต้น เสร็จแล้วก็ ปลาบปลื้มใจ ผมอยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีเนี่ย มาตั้งแต่สมัย สถาบันราชภัฏ นะครับอยู่มา 22 ปี รางวัลนี้เป็นรางวัลแรกที่เกี่ยวข้องกับจริยธรรม ที่ผมได้จากมหาวิทยาลัย ก็ถือว่าเป็นเครื่องมืออันหนึ่งที่ใช้การันตีในการทำงาน 22 ปีของผมเนี่ยว่าการทำงาน 22 ปีของผมเนี่ยที่ผ่านมาแล้วเนี่ย มันมีทั้ง คุณภาพ มีทั้งคนที่มองเห็น ในการทำงานของเราแล้วก็คิดว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเกิดประโยชน์กับมหาวิทยาลัยครับผมจริงๆรางวัลคนดีสีเหลืองทองปีนี้เน้นเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตนะครับซึ่งก็เป็นพื้นฐานในการดำเนินชีวิตมาตั้งแต่เริ่มต้นทำงานก็คือเรื่องของความ ซื่อสัตย์นะครับ ผมก็เน้นว่าซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นานเพราะฉะนั้น อันดับต้นเลยเรื่องของความซื่อสัตย์เนี่ย ก็เน้นย้ำกับตัวเองแล้วก็ คนรอบข้างปัจจุบันนี้ผมเป็นคณบดีเพราะฉะนั้น เริ่มต้นทำงานหรือการบริหารงานก็เน้นเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตก่อน เริ่มต้นอันดับแรกเนี่ยก็คือเรื่องของ ทำตามระเบียบนะครับ ให้ตรงตามระเบียบนะครับพอได้ตามระเบียบแล้วเนี่ยต่อไปก็ ผมพยายามเอาเทคโนโลยีมาใช้ในการทำงาน เริ่มต้นก็มาจากความดีใจที่ได้รับรางวัล แล้วก็ตามมาด้วยความปลาบปลื้มใจ ซึ่งความปลาบปลื้มใจเนี่ยจริงๆมาจาก ผมทำงานที่นี่มา 22 ปี นะครับซึ่ง 22 ปีนี้ เป็นรางวัลแรกที่เกี่ยวข้องกับจริยธรรม ซึ่งผมได้จากมหาวิทยาลัย อันนี้ก็เป็นเครื่องมืออันหนึ่งที่การันตีว่า 22 ปีของการทำงานเนี่ยมีคน เห็นคุณค่าแล้วก็ ทิศทางการทำงานของเราเนี่ยเป็นทิศทางการทำงานที่ถูกต้องเป็นแนวทางในการทำงานในอนาคตต่อไปครับ